ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้พี่ NamDaeng ด้วยนะครับ กดปุ่มสีแดงๆจิ้มเข้าไปเลย แล้วก็กดกระดิ่งพี่ stream ไม่พลาด stream พี่นะครับ เวลาแจกของเองจะได้มาทันเดอร์ ไปดูคลิปกัน ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Roblox พี่ NamDaeng ขอแนะนำร้านชานมหวานเย็นเย็นเย็นมีทั้งบริการกด game pass map อื่นๆ อีกมากมาย เช่น bloxfruit Fighter Warrior และอื่นๆอีกมากมาย และยังรับเติม Robux ไอ ดี pass แท้ ราคาโคตรประหยัดก็ก่อนเติมทำเมลแดงก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วของท่านนั่นเอง ก็ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ ไปจัดกันเลย Let's go โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับช่อง NamDaeng นะครับผมก็วันนี้อยู่กับ map AnimeWarriorsSimulator นะครับผมก็อ่าอัปเดตนะครับผมน้องๆน่าจะรู้แล้วแหละอัปเดตเนาะตีห้าหกโมงก็ประมาณนี้นะครับผมก็คือตอนนี้อัปเดตที่ หก แล้วนะครับผมก็เป็นอ่าอนิเมะ One Punch Man มาสักทีสักทีเออเป็นการ์ตูนอนิเมะที่พี่ชอบมากเลยนะไอหัวโล้นไซตามะอุ้ยไม่ใช่ไซตามะนะครับผมพี่ชอบมากเลยแล้วพี่ก็อ่าชอบเออชอบตั้งแต่เด็กแหละไซตามะพี่อ่าพี่ใฝ่ฝันอยากเป็นไซตามะตั้งแต่เกิดแล้วจริงๆเลยแบบหมัดเดียวครั้งเดียวจอดแบบเนี้ยเอาไว้ต่อยอ่ะไปต่อยอ่ะเออต่อยกับพงกำแพงต่อยตึกอ่ะแบบเนี้ยครับทุกคน มันเป็น map ตึกนะครับผม One Punch Man นะเอ้ยอันนี้คือนี่นี่เนี่ยกาโร่หัวแดงร่างสองปะกาโร่อันนี้กาโร่อันนี้คือโบลอสโบลอสสิบห้าที โบลอสอยากรู้บอสมันเลือดเท่าไหร่อ่ะทุกคน map ใหญ่อยู่นะเนี่ยเฮ้ยพูดไปเล่นไปฝั่งนู้นเดินได้ปะ เฮ้ย โอ้โห map หลอก มัน map หลอกว่ะทุกคนโบลอสน่าจะเป็นบอสนะครับผมแบบนี้นะโบลอสหรือเปล่าวะดูก่อนนะกาโร่ กาโร่เป็นรองปะกาโร่เป็นบอสรองปะ สามจุดห้าทีน่าจะเป็นโบลอสนะหรือถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะทุกคนเพราะมันแบบนี้มันชอบแอบบอสอะไม่รู้เป็นอะไรกวนตีนมันกวนตีนพี่อะมันทีอะแล้วเราก็อ่าไปดูนี่ดีกว่าทุกคนการสุ่มของนะครับผมสุ่มคงสุ่มของ สุ่มคงสุ่มตัวนะผมเปิดคงเปิดไข่อะ มันก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมมานะครับผมปกติมันจะมีเพิ่มเติมนะพี่ มันไม่มีอ่ะอันนี้คือรอบนี้มันไม่มีนะทุกคนแล้วต่อไปก็มาดูเรื่องของอาคือเปิดไข่นะครับผมก็มาดูที่ของเปิดไข่นะ ก็ประมาณนี้ครับผมเยเคทัตสึมากิ ศูนย์จุดสามห้า ว่ะตอนนี้มันคูณสามอยู่นะทุกคนกิจกรรมคูณสามอยู่นะทัตสึมากินะผมแล้วก็กาโร่ล่างหนึ่งป่ะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรามาดูกันนะว่ามีอะไรบ้างอันนี้คืออ่าจีนอสเป็นตัวละครโคตรลับนะครับผมเย้จีจีนอสร่างสองปะน่าจะร่างน่าจะร่างสองนะครับผมเป็นเป็นร่างหุ่นยนต์ปะร่างหุ่นยนต์แล้วก็หัวโล้นไซตามะเป็นตัวละครลับนะครับผมแล้วก็อันนี้ตัวโคตรลับตัวโคตรแรงนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราดูเอฟเฟกต์กันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะเอฟเฟกต์นางสุดสวยของเรื่องสุดสวยนะครับผมนางสุดสวยของเรื่องเอ้ยของเรื่องเออน่าจะเฟี้ยวน่าดู อ๋อปล่อยก้อนหินเหมือนเดิมครับเหมือนเหมือนในหนังเลยครับเป็นการ์ตูนนะไม่รู้ว่าเดาเอาอ่ะน่าจะเป็นแบบต่อยแบบหมัดเดียวกระเด็นหรือเปล่าวะ แบบชาร์จอะชาร์จพลังต่อยหรือเปล่านั่นไง นั่นไงใช่ด้วยโคตรตึงเรามาดูของอาจีนอสนะผมตัวโคแลบทัวโคเล ดูดิ แรงแค่ไหน แรงแค่ไหนเป็นยังไงเอฟเฟกต์เป็นยังไงจีนอสใจผิดหวังเย้โคตรเท่อะเอฟเฟกต์เท่จัดจีนอสอะทุกคน ตูมโอ้โหเป็นโกโก้คันเลยนะทุกคนแล้วก็มันอัพอัปเดตทำให้เวลสี่ร้อยแล้วนะทุกคนปกติสามร้อยอันนี้มันอัพมาเป็นสี่ร้อยแล้วนะประมาณนี้นะครับผมอัปเดตก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมไม่รู้อัปเดตหน้าจะเป็นอนิเมะอะไรก็โปรดติดตามเรื่องต่อไปนะครับผมก็ลองคอมเมนต์แบบคร่าวๆก็ได้ว่า อ่าต่อไปอาจจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบโดเรมอนแบบชินจังแบบอ่าแบบอ่าแบบวันพีซหรือแบบอะไรเออคอมเมนต์ดูนะครับผมเผื่อแบบใครถูกอ่ะเนี่ยน่าจะแบบเป็นหมอนงหมอดูได้เลยนะถูกทรงอ่ะแล้วก็โค้ดนะครับผมเรื่องโค้ดเดี๋ยวพี่ทิ้งทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมก็ไปใช้กันได้นะครับผมโค้ดนี้คือโค้ดโค้ดแลจะได้พวกอา จะได้พวกอา ultra lucky damage แล้วก็เงินนะครับผมก็ประมาณนี้นะทุกคนก็ไปใช้ไปจับจองไปจับจงไปจับใส่ได้เลยทุกคน ก็ see you ครับผมเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับฝากกดไลค์เยอะๆนะ
Together, but it's someone that pretend just break me down forever. นึกถึงเธอเมื่อตอนตื่นนอนในเช้าเวลาเก้านาฬิกาก็คิดถึงทุกที When I shine like every day for my heart and I wanna play them with you, oh baby. แต่เรื่องเธอทั้งคืน Make me wanna try to get up ตอนตื่นแค่ไม่อยากให้เธอต้องกลายเป็นคนอื่นได้แค่ได้ get high แล้วนั่งลงหรือฟื้น Baby, get you off my life, sweetheart, do you know?